บ้านเมืองเรามีของกินมากมายภูเขาป่าไม้กินตามฤดูกาลดำรงชีวิตกินอย่างชาญฉลาด
เป็นป้าเนียบ
ป้าเนียบนะครับมาจาก
เป็นความเปรื่องปราดภูมิปัญญา
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
อ่า
จากร้านอาหารอะไรหรือเปล่าครับ
ร้านข้าวแกงเมืองคอน
ร้านข้าวแกงเมืองคอนโอเควันนี้ป้าจะมาตำน้ำพริกอะไรครับ
อ่า น้ำพริก ตะไคร้
น้ำพริกตะไคร้ โอเคมีวัตถุดิบอะไรบ้างครับคุณป้าครับ
อ่า อามีเนี่ยมีตะไคร้
มีตะไคร้นะครับ
อ่า เอาใส่ตามน้อย
ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ลงไปก่อน
อ่าให้ก็ใส่
ตามด้วย
นี่
หอมแดงใช่ไหมครับ
ให้มันแดง กระเทียม
กระเทียม
พริก
พริกชี้ฟ้า
จ้า แล้วก็ขมิ้น
แล้วก็ขมิ้น
จ้า
อ๋อ
กับพริก
แล้วก็
พริก
พริกไทยเม็ดใช่ไหมครับพริกไทยเม็ดสด
จ้า อ่าแล้วก็ตำ
โอเคโอเค พอใส่ครบแล้วก็ตำเลยนะครับ
จ้า
บ้านเมืองเรามีของกินมากมายภูเขาป่าไม้กิน
อันนี้คือ วัตถุดิบทุกอย่างนี่คือไม่ได้ทำให้สุก
จ้า
คือใส่ไปสดๆเลยใช่ไหมครับ
จ้า
แล้วแล้วตอนเอาไปกินนี่คือต้องเอาไปคั่ว
ไปคั่ว
น้ำมัน
ไม่ต้องใส่น้ำมัน
ไม่ไม่ต้องคือเอาไปคั่วกระทะร้อนๆได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม แล้วมันต้องกินกับผักอะไรไหมครับผักแหนมหรือว่ากินกับข้าว
ได้ทุกอย่างกินกับข้าว หน่ออะไรผักอะไรแหนม
เอาผมจะพยายาม
ได้แล้ว
โอเคแล้วนะครับ ได้แล้ว ใส่
ใส่น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บเข้าไปนิดหน่อย
นะ
เป็นน้ำตาลอย่างอื่นได้ไหมครับ
ได้
ได้ตาลโตนด
ได้ได้
อืม มีกะปิด้วยนะครับตามด้วยกะปิลงไปแล้วก็โขลกต่อนะครับ
จ้ะ
นี่ ใกล้ใกล้ใกล้ได้กินแล้วใช่ไหมครับอะ
จ้า ใกล้ได้กินแล้วเดี๋ยว
เริ่มเลย เริ่มหอมแล้วนะครับ
เดี๋ยวตำเสร็จก็ได้กินเลย นะ
ครับ <laughs>
อ่า ใส่มะพร้าวลงไปเลย
ใส่มะพร้าว มะ โอ้ ครกโตไม่ทันเลยนะครับ
เออ
มะพร้าวจะเริ่มล้นครกแล้ว
มะพร้าวเอมะพร้าว
มะพร้าวแก่
ก่อนแก่
มีมะพร้าวก่อนแก่ด้วย
อ่า ก่อนแก่
คือมะพร้าววัยกลางๆเกือบเกือบ
เออ ตื่นตึกตื่นตึกเออ
ทืนทึก ทืนทึก
อ่า
เหมือนดูดูเหมือนน้ำพริก คั่วกลิ้งเลยนะครับ
อ่า
อ๋อ
เครื่องแกงเดียวกันแต่มันลดบางอย่าง
เหลืองเหลือง ลดบางอย่างลงไป
อ่า อ่า เสร็จแล้วจ้า
โอ้เสร็จแล้วตำเสร็จแล้ว
กินเลยจ้า
กินเลยใช่ไหมครับ
จ้า
ชิมได้ไหมครับ
ชิมได้
ชิมได้เลย
โน่นเนี่ยชิมถ้วยโน่น <laughs>
ถ้วยถ้วยนุ้นคั่วเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้มันอันนี้มันยังดิบอันโน้นมันสุกมาแล้ว
กินกับ อ๋อ
อ่าเสร็จเรียบร้อย
คืออันนี้ก็ต้อง พอตำอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาไปคั่ว
จ้า
คั่วเสร็จก็สามารถกินได้เลย ต้องใช้ไฟแรงไฟอ่อนประมาณไหนครับ
คั่วไม่นานคั่วพอร้อน อ่าให้มันร้อนจัด
อื ม
บ้านเมืองเรามีของกินมากมายภูเขาป่าไม้กินตามฤดูกาลดำรงชีวิตกินอย่างชาญฉลาดเป็นความเปรื่องปราดภูมิปัญญาเรา ความเจริญในวัตถุนิยมคงไม่เหมาะสมถ้าซื้อเขากินเรื่อยไปมรดกธรรมชาติจะถูก
ขอชิมอันที่มันสุกนะครับ อืม
ไม่ต้อง
ทำลายสารพิษมากมายจะไหล
ป้าบอกป้ากินกินมาตั้งนานแล้ว
อันนู้นมะพร้าวมันอ่อนกว่า
อ๋อ
เอออันนี้มันแก่กว่าเออ
ใช่ใช่ครับมันมันไม่ค่อยมันเท่าไหร่เนาะ
เออมันยังไม่มันอ่ะเราได้มะพร้าวอ่อนมา
อร่อยครับ มีเป้ป้ามีเคล็ดลับ
ไม่มีเกล็ดอะไรรับ
ไม่มีเคล็ดลับอะไรเลย
ไม่มีเลย
ตามที่ป้าใส่ใส่แล้วก็ตำตะกี้เลยใช่ไหมครับ
อ่า คือใครชอบหวานชอบเผ็ดชอบเค็มก็เติมลงไปเลย
อื ม
อ่า เมื่อกี้ฝานมาสามต้น
ฝานมาสามต้นใช้ประใช้ประมาณเกือบสอง
อ่า ไม่ได้นับ
พริก <laughs> พริกขี้หนู
<laughs> ไม่ได้นับเม็ด <laughs> ใส่
แกก็กำกำใส่เข้าไปนะครับ
ใส่ไป ใส่ไปช่อกับท่อนหนึ่งกับครึ่งหนึ่ง อ่า
เออใช่ใช่มันมันมันเผ็ดพริกไทยด้วยใช่ไหมครับ
อืม
เพราะว่าพริกมันเหมือนไม่เผ็ดเท่าไหร่
อืม
แต่พริกไทยมันจะ
มันจะร้อนร้อน
ร้อนร้อนใช่ครับ
หอมหอมร้อนร้อน
ใช่ครับ อืม ใช่
อ่า
อร่อยอร่อยครับ
โอเค
โอเค
อ่าโอเค <laughs>
<laughs> โอเคตบมือครับ
บ้านเมืองเรามีของกินมากมายภูเขาป่าไม้กินตามฤดูกาลดำรงชีวิตกินอย่างช้า